จึ๊บอะไร
โอ้หูแล้ว
<laughs> ใส่ลงไป
อุ้ย
โอ้ยนั่นไงนั่นไงบอกแล้ว
<laughs> เออประมาณนี้แหละสุกแล้วเลย
นี่แหละ น้ำขลุกๆอย่างนี้แหละครับนี่
โอ้กินได้สุดยอดเลยอะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วนะครับนี่วันนี้ได้ของเด็ดมาเด็ดมากเดี๋ยวมาดูกันนะครับเป็นอะไรเมื่อคืนฝนตกนะครับดูแถวนี้ชื้นหมดเลยเห็นไหมโอ้พ่อกวาดอยู่นู่นเมื่อคืนฝนตกเนาะ โอ้กวาดได้อยู่หรือพ่อ กวาดยากเนาะ ถ้าฝนตกใหม่ใบไม้ร่วงกวาดยากครับแต่นี่ดูพื้นคุณผู้ชมมันชื้นๆเห็นไหม
แล้วเดี๋ยวอย่างมันอ่ะ
นี่ฝนตก ของเด็ดของเด็ด
ฮะ
มาดูเด็ดมากกวาดเสร็จแล้วเหรอ
เดี๋ยวละ
<laughs> โอ้ของเด็ดมานี่วางไว้ก่อนเลย
ฮ่า ห้องเรียน
เออ
อย่างเนี่ย
เฮ้ยมองไม่ออกเดี๋ยวพ่อเอามาเทเอากระมังมาเทก่อน
อืม เท่ก่อนเนาะ
เทดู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 
เทดู
จึ๊บ อะไร
โอ้หูแล้วตัวเดียวอันเดียว
<laughs> ตัวเดียวอันเดียว
เออ
อันนี้นี่คือตัวเดียวอันเดียวแต่นี่รวมนี่ด้วยนี่คือ
เนี่ย อืมอันนี้
ตัวเดียวสามอัน <laughs> อันนี้เป็นอันทามันเนาะ
เออเนาะ อืมแม่น
อันทามันอันนี้อวัยวะมัน
อืม
ของวัวนะครับตัวเดียวอันเดียววัวทำอะไรกินเดีย
ท่วมเนาะ
เราเคยทำไปแล้วเมนูต้มส้มรอบนี้ทำอะไรเดียอืม
เมนูเคยท่วม โคตรสุรฉาน
อ๋อคั่วตัวเดียวอันเดียววัวสูตรรัฐฉาน
อืม อืมอืมแม่น
อันนี้มันจะไม่เหนียวพ่อเอาไปคั่วเลยเหรอ
เขาต้องต้มกันนะ
ต้มทำไมพ่อทำไมไม่คั่วเลยไม่ได้ล่ะ
ถ้าต้มนะเขาต้มกลิ่นมันอ่ะ
อ๋อดับกลิ่นต้มให้ดับกลิ่นเงี้ยดับกลิ่นคาวอะไรเงี้ยเนาะ
รับกลิ่นมันอ่ะ อืม อืมนั่น
อ๋อต้มใส่สมุนไพรดิ
เออกะ
อ๋อต้มใส่สมุนไพรดับกลิ่นคาวนะครับ
อืม
หลังจากนั้นก็นำมาคั่ว
มาคั่ว
อ๋อน่าสนใจครับมาเดี๋ยวเรามาติดตามกันเดี๋ยวเตรียมเครื่องกันก่อนเนาะ
อ่า เรียบเครื่องก่อนถ้าลงเตาแล้วครับผมนี่
นี่ไม่ใช่พ่อ
ฮะ
อันนี้หม้อ ไม่ใช่กระทะ
ขอโทษขอโทษ หม้อลงเตาแล้วครับ
หม้อนี้มันจะตุ๋นดีกว่ากระทะนะครับนี่ใช้หม้อครับต้มน้ำไว้ก่อนครับผม
เนี่ย เนี่ยลงเนาะ
เดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องกันเพราะว่าน้ำจะได้ร้อนเลยนะครับ
ปิดผาไว้นะครับ
ไป เดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องกันครับผม หั่นไหมพ่อ
หั่นกะ
หั่นหน่อยเนาะ หั่นแล้วก็ค่อยเอาไปต้มนะครับ
อืมกะ
ต้มแบบกินโอ้นี่เขาก็ล้างมาสะอาดนะพ่อนี่
ล้างล้างสะอาดลง
ครับ
เดี๋ยวมันให้ออกเนื้อมันเนี่ยนะ
อืมไข่มันนะนะ
อืมไข่กับมันนั่นเนี่ยออกเลย
โอ้นี่ไข่ล้วนๆเลยนะ
อืมไข่นี่ฮะ
โอ้
ไข่เยอะขนาดนั้น
ไอ้ไข่นี่ไข่ขาวแล้วเนี่ย
อืมไข่ขาว
เอาไปทำไอ้ข้าวคั่วไข่ได้ไหมพ่อ
หม้อเนอะอะไรกะอะไรอะไรกะอะไรกะ
อย่างเงี้ยหน่อยอย่างงี้ได้เนาะ
ทั้งนี้แหละหม้อ
นี่ไข่หมดเลยพ่อ
อืมนี่ไข่หมดแล้ว นี่
โอ้
ไข่ขาว
ไข่ขาวนี่
อืม
ไข่ขาวๆนี้เลยคุณผู้ชม
นี่
นี่เอาสามอย่างนี่แหละครับ
ทำอย่าง
ที่เราจะไปต้มแล้วก็ไปคั่ว
ต้มแล้วก็คั่ว
เดี๋ยวนี้ไปทำอะไรอะพ่อทิ้งเหรอ
อันนี้ก็ตักแห้งมาก็เลยรู้
ตากแห้งเนาะ
ถ้าแค่กินโค้เข้าอ่ะเขาก็ไล่นะ
เครื่องมีอะไรบ้างครับแนะนำเครื่องหน่อย
เครื่องมานี่นะครับตะไคร้นะครับข่า ใบมะกรูดมะเขือส้มหอมแขกเกลือขมิ้นผงชูรสน้ำมันนะครับพริก
อ๋อพริกสดด้วยก่อนจะไปต้มใส่อะไรบ้างพ่อ
ตอนตอนต้มเนี่ยใส่สามอย่างนี่แหละข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่แหละไอ้ต้ม
อ๋อข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับ
สามอย่าง อืม
จัดการ ทุบหน่อย กลิ่นจะได้หอมนะครับ ใส่ผม สามอย่างครับไปนำไปต้มเนาะ
เดี๋ยวไปต้มก่อน
โอ้ยพ่อดู
โอ้
ร้อนมากเปิดนะ
วันน่ะพูดเลยพูดเลย
เปิด
เอา
ปึ๊บโอ้นี่
เออนี่ ใส่นี่ลงไปละ
สมุนไพรครับใส่ลงไป
เอาละครับสมุนไพร อ๋อสุดยอดเลยนี่
อืมโอ้ยนี่ยังเดือดอยู่เลย
อืม
ใส่ต่อเลยไหมพ่อ
ใส่ตัวเลย
เอาเลยครับนี่ดับกลิ่นคาวกัน ลวกให้มันตึงๆครับ
นี่ครับผม
ใส่ลงไป
นี่ครับ
โอ้ยไข่ครับ
เออก็ อ่าปิดฝาไว้ตัวนี้
นานไหมพ่อ
นานอยู่หน่อยกะ
ประมาณสิบ ยี่สิบ สามสิบประมาณนี้เนาะ
เออประมาณนั้นแหละ
รอดูครับเดี๋ยวได้ที่เดี๋ยวเรามาดูกันครับผมระหว่างที่ต้มตัวเดียวอันเดียวเรามาเตรียมเครื่องไว้คั่วนะครับ
ลองดูก่อน
เริ่มจากหอมแขกครับผม นี่คั่วต้องมีเนาะ
อืมนี่ครับ
มันจะหวานนะครับเนี่ยหอมแขกแหละ กี่หัวเพราะสองหัวเหรอ
สองหัวพอละ
มันเยอะอยู่เนาะ
อืมนี่หัวใหญ่
ไอตัวเดียวอันเดียวมันเยอะอยู่อะ เตรียมไว้ก่อนครับ มะเขือเทศหนึ่งลูกพอเนาะ
อืมลูกเดียวก็พอละ
เปรี้ยวหวานครับนี้ โหเดือดบุกๆเลยคุณผู้ชมมาเปิดดูหน่อยไหมพ่อ
เสียงอุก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 แล้วเนอะ
เออเสียงโบกเนี่ยพ่อนึกถึงไงต้มอึ่งอะ
<laughs>
<laughs> ต้องหาอึ่งมาต้มอีกแล้วนะผมอยากกินอยู่เนี่ย
ก็เสียงอุกนะ
พ่ออยากกินไหม
อยากกินอึ่ง
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาละครับต่อ
โอ้
นี่โอ้
เดี๋ยวต่อไปถ้าเราตุ๋นเราอะไรเงี้ยใช้หม้อนี่ดีกว่าเนาะ
อืมนั่น
มันตุ๋นดีอันเนี้ย
นี่นั่นมะขามนะครับเออมันมีเลยอ่ะนี่กลิ่นกลิ่นข้าวที่มันมีมันมีกลิ่นสมุนไพรนั่นแหละ
ไม่มีกลิ่นคาวเลย ครับ
ปิดผาไว้หน่อยนะครับ
ปิดฝาเหมือนเดิมครับ โอ้โหร้อนได้ใจมากครับดูดูไฟ
เท้าตัวมีนะ กลิ่นสมุนไพรเข้าในหม้อนี่ตามมาโคอ่ะ
ครับ
เขาเอาโคนะเขาโคเขาโคดีๆมาต้มนะมันมีกลิ่นมันแห้ง
อ่าไม่ค่อยเดือดแล้วพ่อน้ำแห้งแล้วมั้ง
นะ
น่าจะได้แล้วแหละเอาดู
เปิดแล้วครับโอ้ยโอ้ตับละตับละมาละมาละ
ปึ๊บโอ้น้ำเกือบแห้งครับผมเดี๋ยวเราจะไปหั่นแล้วก็นำไปคั่วต่อครับผม
กินนะกินได้เลย
โอ้ยน่าจะต้องไป ล้างน้ำเย็นอยู่นะเพราะไม่งั้นหั่นไม่ได้นะ นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ย
นี่
โอ้
เรียบร้อยน้ำเย็นหน่อย
อะไรเนี่ย
ไม่งั้นจับไม่ได้ครับ
โอ้สุดยอดเลย
มาเดี๋ยวเรามาหั่นกันหั่นตัวเดียวอันเดียวกัน นี่
โอ้ โอ้
เยอะเหมือนกันนะพ่อเนี่ย
เฮ้ เหมาะ
อืม กรึบๆอยู่เลยตอนนี้ยังเหนียวอยู่นะมันจะคั่วต่ออยู่ครับกรึบๆแน่นอนนะ
อืม
โอ้ยระวังนะเพราะมันลื่นนะ เปื่อยยังพ่อเนี่ย
มันกรึบๆอยู่นะ
โอ้ยนี่จะเต็มหม้อแล้วตัวเดียวอันเดียวนะเนี่ย ต่อไปไข่ครับไข่สองลูก หั่นนี่จะแตกใส่หน้าวะนะระเบิดไหมพ่อเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยนั่นไงนั่นไงเอาละ ไข่ครับ
นี่
อืม นี่กรึบๆเนาะ
กรึบเลย
อีกลูกหนึ่งครับระเบิดไหม จุดโอ้ยนี่ไม่มี นี่ไม่มีน้ำ ร้อนไหมพ่อนะ
เรื่องละ
ทำข้างหลังไหม ข้างหลังง่ายกว่าไหม
เนี่ยมันมันเนาะนี่กะ นี่
เฮ้ยตรงนี้มันเหมือนอันนี้พ่อลกอ่ะ
อืม
มัน
ใกล้ไงวะ
ไอ้ลูกวัวไอ้เขาเรียกว่าน้องวัว
เออ
น้องวัวน้องควายเนี่ย
อืมเนี่ยเนาะ
นกมันคล้ายๆกันเลย
น่าตัวมีกลิ่นหอมขนาดนั้น โอ้โห้
โอ เยอะเหมือนกันครับเครื่องที่เตรียมไว้ครับผม
หอมแขก พริกมะเขือส้มหอมขาวตะไคร้นะครับ
เครื่องเยอะๆหอมๆครับปรุงครับผม
ปรุงนะครับ
เกลือ
เกลือนะครับนี่ ชูรสนะครับ
ชูรสครับผมไปน้ำมันโอ้ยน้ำมันนี่หมดละ
น้ำมัน
หมดขวดละเดี๋ยวซื้อมาเพิ่ม
อืมชื่อมันนะขมิ้นนะครับ
ตามด้วยผงขมิ้นครับผม
ครับ
คนให้เข้ากัน
คนเข้ากันครับ
โอ้หอมๆเลยคุณผู้ชม อันนี้เดี๋ยวเราก็ไปตั้งไฟสูตรนี้นะ
เนี่ยสุดสารนั่นเนี่ย นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อย
ตั้งบนเตาแล้วครับ
ไปไปไป
กระทะลงเตาครับผม
วันนี้กระทะของจริงนะเมื่อกี้หม้อ
เอาครับ ของจริงของจริง <laughs> เมื่อกี้มัวผมมากระทะอีกนี่ครับปิดผาไปนะครับอืม
อ่ะตุบๆแตบๆแล้วครับคุณผู้ชม มาครับเปิดดูเป็นไง
เอาละครับ
โอ้นี่
โอ้ยแม่ หลักเลย
กลิ่นหอมมากคุณผู้ชม
อืม เดือดเลย
โอ้ คนกันคนก่อน ใส่น้ำเลยไหมพ่อ
มันแห้งหน่อย
แค่นี้หน่อยเนาะ
อืมแห้งหน่อย ปิดฝาไว้หน่อยเดียว นี่ นี่นี่นี่
เออแตกแล้ว
เอาละครับเอาละครับ
เอ้
นี่ โอ
เอ้อนี่แหละแห้งแล้วครับ
นี่
นี่ตอนนี้แหละเราใส่น้ำครับผม อืม ครับ อืม นี้เอาให้มันเปื่อยเนาะ
ปิดผาไว้นะครับโอ้ย
รอน้ำแห้งเนาะ
ร้อนน้ำแห้ง
น้ำแห้งก็สุกแล้วครับน้ำน่าจะแห้งแล้วกลิ่นหอมมาก
กินในหอมเลยเนี่ยเอาละครับ
โอ้นี่ไงโอ้ยน้ำแห้งพอดี
โอ้โห
นี่แหละ
เออประมาณนี้แหละสุกเร็วให้อ่ะ
น้ำขลุกขลิกอย่างนี้แหละครับนี่
กินได้ชุดยอดเลยอะเอาละครับผม
ไปครับ
สุกแล้วครับโอ้โห
เรียบร้อยเรียบร้อย
อุ้ยหอม
ใส่จานโอ้
โอ้
นี่ กลิ่นหอมเลย อร่อยแน่นอน
โหกินเลยสุดยอด
นี่หอมมากมาเดี๋ยวเรามาชิมกันครับผมเอาพ่อชิมเลย
ชิมก่อนนะครับ
มาชิมก่อน
อ๋อ
อันนี้อะไรเอ็น อันนี้ไข่นี่ไข่
นี่นี่ เอาไข่ก่อนเอาไข่ก่อน
จัดไข่ก่อนเว้ย
โอ้นกเลยมาเนี่ยนกจุกเนี่ยนะ
อืม พอจุกมา
เอาเลยครับ
จ้วงไข่ก่อนเลยครับ
จิ้มนะครับผม
คำแรกครับผม หัวจุกก็มาครับ เป็นไงครับผม กลิ่นหอมมากกลืนน้ำลายตามเลย
อีกาหม้อขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อีกาอีกาหม้อขนาด
อืม
ชุดยอดเลยอะ กลิ่นหอมเลยกลิ่นหอมสมุนไพรที่เขาใช้เนี่ยมากรูดหน่อยกินนะความเลยเข้ากันเลยเข้ากันขนาดนี้
อืม
นี่
อันนี้เป็นเอ็นมัน
อืมยังหอมหม้อขนาดเด้ออืม
กรึบอยู่เนาะ ยังกรึบกรึบอยู่ไหมพ่อ
อืมกรึบกรึบ หมดเลยอืมจะเลี่ยนะมันจะเหนียวด้วยนะ
ครับ
คือคือมันแหละคล้ายๆเขาโคไก่อ่ะ
อ๋อเครื่องเหมือนกันไงเพราะอันนี้หอมเลยหอมมากคุณผู้ชม
อืมนั่นแหละ อืม อืม
แล้วไข่เป็นไงพ่อ
ไข่ไข่มันเนอะ
มันเนาะ
มันนะ
นี่นี่
มันเอาหวานนี่
คำใหญ่เลยครับมาเดี๋ยวกินด้วยนะครับ อือหือ
อืมตัววันนี้นะคู่กับต้มแซ่บนะ คนละอย่าง
ใช่รสชาติคนละอย่าง
อันนี้อันนี้หอมกว่า
อ่าแต่นั้นแต่นั้นมีน้ำซุปไง
มีคู่นี่นะ อืมนี่ทุก
มีน้ำให้ซดคนละอย่างครับ
อันนี้หอมกว่า
มามาคุณผู้ชมนั่งกินด้วยนะครับไม่ไหวละ
อืม
ไข่วัว อืมมันมันจริง
มัน
มันมัน ไม่มีกลิ่นนะไม่มีกลิ่นสาบนะครับ
ไม่มี
อืมงั้นลอง ตัวเดียวอันเดียวกัน อืม นี่กรึบกรึบอยู่ เหมือน ข้อไก่อ่ะ
อันไกลอ่ะ
อืมเอ็นข้อไก่กรึบกรึบครับ
อืม
มันมันแล้วก็กรึบกรึบ <coughs> มีความเผ็ดหน่อยๆเราใส่พริกไปแล้วมีกลิ่นใบมะกรูดจริงนะ ตอนเราต้มดับกลิ่นนะพ่อนะ
เนี่ย
มันหอมมั้ง
หอม ข้าวคั่วยังไม่กินนะกินหอม
สูตรสูตรเนี้ยหอมดี อืม อืม น้ำก็อร่อยครับน้ำ โอ้ยอร่อยนะมันไม่เละนะครับคุณผู้ชมมันจะกรึบๆอ่ะ อุ๊ยอุ๊ย
เหนียวก็ไม่ใช่นะ
ใช่
หมักหม้อนะหม้ออืม
มันชิ้นใหญ่อ่ะมันเคี้ยวยาก อืม อืม ไข่
อืมไข่หม้อ มัน
ไข่วัว
นะครับไข่มันอ่ะ
อืม
อืม ไข่มันแปลกเพ่บ่
ต้มแล้วมันเล็กลง เออต้มก่อนนี่ดีเนาะไม่มีกลิ่นคาวกลิ่นสาบเลย
อืม เขาลองต้มอีกก่อนนะ
ครับ
แต่ถ้าโคตรที่เขาหมักต้มอ่ะมันจะมีกลิ่นด้วยอ่ะ
ครับ อืม เอาน้ำไว้หน่อยก็ดีเนาะไว้คลุกข้าวพอเนาะ
อืมเนี่ย
เนี่ยไปคั่ว เนี่ย เอ็นจริงๆบางคนเข้าไปตุ๋นนะ
อืม
ตุ๋นมันเหมือนเอ็นเลยครับตัวเดียวอันเดียวเนี่ยเนี่ยมันจะ กรึบๆเหมือนเอ็นเลยครับ อืม
ข้าวยากเนอะ
อืม
มันจะมีจังบัน
ตัวเดียวอันเดียวอ่ะ
อืม
ตัวเมียก็ไม่มีด้วยมันตัวผู้ อืม เยอะเหมือนกันเนี่ย ข้าวจนหมดเลย นี่เหลือเยอะอยู่เลย เหมาะ พริกหน่อย
นี่นี่
นี่อ๋อเลือกไข่ครับมาปิดท้าย นี่ไข่เหมือนกันไข่เหมือนกัน
นี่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 โอ้นี่ใหญ่นี่นี่นี่
ไหน
รุมเนี่ย
เอาเลยเอาเลยพ่อเอาเลยอ่ะอืม จัดเต็มไข่ครับ
อืมอืม
เอาเนี่ยเอามา
อืม
เขี่ยหน่อยอ่า
เอาเอาอ๋อยังไม่ได้ฮื้อนะ
<laughs> ปิดท้ายด้วยไข่ครับไข่นุ่ม อือหือ มันมัน นุ่มๆ
อืม
อ่ะ
หน่อย
ปิดท้ายแล้วเนี่ย
อืมขอหน่อยครับ
เหมือนว่า
อืม
อันนี้มีมีมันมีไข่ด้วยนะ
อืม อืม
นุ่มเลยอ่ะ อือหือ สักหน่อยแล้วกัน เอ็นมันกรึบๆไข่มันนุ่มๆครับ
เพราะว่านี่ลำเดือดต้มแซ่บกันนะ อร่อยกันเนาะ
อืม
กลิ่นมันเหมาะอืม
มันก็แล้วแต่คนชอบอ่ะ
อืมมันชอบ
ถ้าชอบแบบว่ามีซดน้ำก็ต้มแซ่บ
อืม อะไร
มันจะได้ซดน้ำอันนี้ไม่มีน้ำครับ แห้งๆหน่อยวันนี้ก็ประมาณนี้นะพ่อเนาะ
ครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับ คว้าตัวเดียวอันเดียวนะครับวันนี้
มา